คลิปนี้เรามาชมหินโรสควอตซ์มาดากัสการ์นะคะ เป็นหินที่แสดงถึงความรัก การให้อภัยนะคะ เป็นหินแบบคนรักคนเมตตา คนอุปถัมภ์ คนรักใคร่เนาะ สำหรับหินโรสควอตซ์นี่นะคะ จะแบบว่าเสริมเน้นไปในเรื่องของแบบว่าให้คนรักคนเมตตาดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวน้องโรตีมาดูให้ดูโปรนะคะ หินโรสควอตซ์ไซส์ 10 มิล น้องโรตีจัดโปรให้ 500 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีเลยค่ะ ส่วนไซส์ 12 มิลนะคะ ไซส์ 12 มิลนี้เดี๋ยวน้องโรตีจัดโปรให้ 1,000 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีเช่นกัน สีจริงของเขาจะออกชมพูฉ่ำกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ อาจจะด้วยแสงหรือเงา อาจจะทำให้ดูแบบว่าดูสีจืด แต่จริงๆอ่ะหินโรสควอตซ์สวยมากค่ะ สวยมากจริงๆ โอเค ใครรับก็บอกได้นะคะ ส่งฟรีปลายทางก็ฟรีค่ะ คลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีค่ะ ให้มีคนรักเยอะๆ ปังๆ นะคะ